ทุกคนครับ ถ้าเราพูดถึงประเทศที่อยู่สองทวีปด้วยกันเนี่ย ทุกคนจะนึกถึงประเทศอะไร สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงประเทศที่อยู่สองทวีป ผมจะนึกถึงประเทศ ตุรกี เพราะว่ามันเนี่ยตั้งอยู่ที่ช่องแคบบอสฟอรัส ซึ่งช่องแคบนี้เนี่ยจะเป็นช่องแคบที่แบ่งแยกระหว่างยุโรปและ เอเชีย ทุกคนครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะเรื่อง เศรษฐกิจไม่มาเจาะเรื่องการเมืองอะไรทั้งนั้น แต่เราจะมาพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศตุรกี ซึ่งมันมีชื่อว่า อิสตันบูล สวัสดีครับทุกคนผมมังนะครับ และนี่คือรายการบังเอิญเล่ากับเรื่อง 5 สถานที่ที่ยอดนิยมในอิสตันบูล ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ ผมฝากทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครเนี่ยที่ไม่อยากที่จะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งด้วย คูราชุตเนี่ยถ้าจะให้พูดกันง่ายๆก็คือว่าเป็นโบสถ์ ทุกคนรู้ไหมครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ยมันอยู่ห่างไกลจากอิสตันบูลเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันอยู่นอกแผนที่การท่องเที่ยวของอิสตันบูล แต่ถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะอยู่ไกลจากอิสตันบูล ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมากมายที่ต้องการที่จะเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ นักท่องเที่ยวบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆกับความพยายามที่จะไปถึงที่นั่น เพราะมันมีศิลปะไบเซนไทน์ที่สวยงามมากๆลองทุกคนนึกภาพดูนะครับ ด้านนอกของโบสถ์แห่งนี้จะมีรอยการต่อสู้ ลูกกระสุนปืนที่ยิงที่ฝาผนังหรือรอยต่อสู้ต่างๆ ไม่เพียงเท่านั้น มันยังมีบรรยากาศทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ ถ้าหากว่าเราเดินเข้าไปในโบสถ์แล้ว เราจะเห็นโบสถ์อันเก่าแก่ ที่รอบๆฝาผนังยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงถึงชีวิตของพระเยซู และแม่ของเขาคือเมรี่ ถ้าเราถามว่าสถานที่แห่งนี้มันถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่ เราคงต้องย้อนกลับไปเมื่อศตวรรษที่ 16 นู่นเลยนะครับทุกคน เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาของมันนะครับ จากโบสถ์กลายเป็นมัสยิด และเวลาผ่านไปอีกไม่นานนะครับ ในปี 1948 มันก็ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์จนมาถึงปัจจุบัน กาลาตาทาวเวอร์ หรือหอคอยกาลาตา ทุกคนรู้ไหมครับว่าหอคอยแห่งนี้เนี่ยมันมีความสูงอยู่ที่ 219 ฟุต หรือประมาณ 66.9 เมตร มีทั้งหมด 9 ชั้นด้วยกัน ทุกคนรู้ไหมครับว่าหอคอยแห่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในอิสตันบูล มันเป็นหอคอยที่เรารู้จักในชื่อของพระคริสต์ มันถูกสร้างขึ้นในปี 1348 ทุกคนรู้ไหมครับว่าหอคอยแห่งนี้เนี่ยมันได้รับการเปลี่ยนแปลงมามากมายหลายศตวรรษ ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกใช้เป็นหอคอยสังเกตการณ์ แต่ในปัจจุบันนะครับหอคอยแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ เพราะมันได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในอิสตันบูล บนหอคอยแห่งนี้มีเครื่องอำนวยความสะดวกเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน มีทั้งร้านอาหารที่มีทิวทัศน์ที่สวยมากๆ สามารถมองทิวทัศน์ของอิสตันบูล และเท่านั้นยังไม่พอนะครับทุกคน นอกจากร้านอาหารแล้ว มันยังมีไนท์คลับอยู่ในหอคอยแห่งนี้ด้วยนะครับทุกคน Archaeological Museum มันคือพิพิธภัณฑ์โบราณคดีของอิสตันบูล มันเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญที่สุดในตุรกีเลยนะครับทุกคน ด้านในอาคารแห่งนี้เนี่ยมันมีวัตถุมากมายกว่า1 ล้านชิ้น มันมาจากอารยธรรมทั่วโลก ทุกคนรู้ไหมครับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1891 มันเป็นพิพิธภัณฑ์ดนตรีแห่งแรก และยังอยู่บนสถานที่ที่เคยเป็นสวนสาธารณะ มันอยู่ด้านนอกของพระราชวังต็อปกาปี พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มันมีสิ่งประดิษฐ์ล้ำค่าหลายพันชิ้น ทุกคนรู้ไหมครับว่าในหลายพันชิ้นนั้น มันมีสิ่งที่ล้ำค่ามากๆอยู่ชิ้นหนึ่ง ที่เราเรียกว่าโลงศพของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ บาซิลิกาซิสเตอร์ สถานที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่ให้บริการแก่ประชาชนมาหลายศตวรรษแล้วนะครับทุกคน มันให้บริการตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 มันถูกสร้างขึ้นสำหรับจักรพรรดิโรมันจัสติเนียที่ 1 ในการเยี่ยมชมของนักท่องเที่ยวทำให้บางคนถึงกับเอ่ยว่า นี่มันคือเทคโนโลยีที่ชาวโรมันโบราณเคยสร้างขึ้นมาจริงๆหรอ มันช่างน่าอัศจรรย์มากๆ โดยทางเมืองอิสตันบูลเนี่ยได้เปิดให้ประชาชนเข้ามาชมในปี 2530 ปัจจุบันมันกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเมือง เมื่อทุกคนเดินตามทางไปตลอดทางเนี่ย ทุกคนจะได้สังเกตเห็นน้ำที่กำลังหยดลงมาจากเพดาน และลงมายังพื้นของน้ำ มันทำให้เกิดภาพที่สวยงามมากๆ และทุกคนเมื่อมองไปใต้น้ำทุกคนจะเห็นฝูงปลาคาร์ฟ ที่น่าอัศจรรย์ มันกำลังลาดตระเวนอยู่ในน้ำ ทุกคนรู้ไหมครับว่าสถานที่แห่งนี้เคยถูกถ่ายภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ มันถูกถ่ายทำในปี 963 หรือประมาณ 57 ปีที่แล้วนะครับทุกคน 1 ทุกคนเคยได้ยินคำว่าหรูหราและสวยงามไหมครับ ซึ่งคำเหล่านี้นะครับมันเป็นคำคุณศัพท์บางคำเท่านั้นที่ใช้อธิบายโดมาบาฮิพาเลช มันถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 19 เป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในตุรกี มันมีห้องภายในพระราชวังทั้งหมด 285 ห้อง 46 ห้องนะครับเป็นห้องโถง 6 ห้องเป็นห้องอาบน้ำและ 68 ห้องคือห้องน้ำนะครับ ซึ่งทำเลที่ตั้งเนี่ยก็อยู่ติดกับชายฝั่งบอสฟอรัส ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าชายฝั่งบอสฟอรัสเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แยกระหว่าง ยุโรปและ เอเชียนั่นเอง มันเป็นบ้านของสุลต่านที่ใช้งานในปี 1856 ถึง 1924 ภายในพระราชวังมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากๆ ซึ่งภายในพระราชวังมีคอลเลกชันโคมไฟคริสตัลและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือภายในราชวังจะมีพรมหมีที่วัย 150 ปี มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ในพระราชวังก็มีการจัดการแสดงเขียนสีน้ำมัน 202 ชิ้นเลย ซึ่งที่โดดเด่นของภาพเขียนเหล่านี้เนี่ยมีทั้งหมดเพียงแค่ 23 ชิ้น แต่ไม่ได้บอกว่าที่เหลือมันไม่ได้โดดเด่นนะครับ แต่ที่ผมบอก มันโดดเด่นมากๆ ซึ่งจะเป็นอะไร ถ้าอยากรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ดู และนี่นะครับก็เป็นคลิปสถานที่ยอดนิยมของอิสตันบูลประเทศตุรกี ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดกระดิ่งด้วย ทุกคนครับ ถ้าใครอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ และก็บอกได้เลยว่าจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปศึกษาดูแล้วก็มาทำให้ทุกคนดูนะครับว่ามันน่าสนใจขนาดไหนสถานที่ที่ทุกคนอยากจะให้ผมทำ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ